สวัสดีครับผม เอฟซีรถไถฟอร์ดครับพี่น้อง มา เปิดคลองแรกแหกหมานครับ โอ้ แต่ว่าหญ้าหลายเด้อครับเด้อ หญ้าหลายแหน่จักหน่อยเด้อมื้อนี้ เพราะว่า ให้เพิ่นผู้ใบมาไถไว้ตั้งแต่ปีใหม่พุ้น ตั้งแต่หลังปีใหม่ ขนาดกอหน่อไม้ก็ยัง โอ้ย โกงมาใส่ไฮ่เบิดครับพี่น้องเอ้ย อุ้ย หญ้าแม่ <laughs> เพิ่นไปฮ้องกากๆ เลย โอ้ย เอาเบิ่ง เดี๋ยวได้คลองแรกนี่ก็บ่ยากดอกครับ ขอนไม้บ่ โอ้ย ไม้ โอ้ย ไปแล้วเอาไม้มาไว้หั่น คุณพ่อพี่น้องกากๆ เด้อ โอ้ย ผัดเอาใบมีดออกเนาะมาหั่นเนาะ ระวังเด้อ ระวังเด้อ ค่อยๆ ค่อยๆ เออ เออ ขนาดที่ เออ ดินซุ่มแน่อยู่ดอก เปียกอยู่ ได้อยู่ดอก ได้อยู่ ปาด ระวังแต่กอหน่อไม้ดีดตาเจ้าเท่านั้นล่ะ ปาด พี่น้องเอ้ย เป็นไงล่ะบาดนี้ เอ้ย ขนาดแค่ว่าได้ถึงปีนะครับนี่ แค่ว่าบ่ได้ถึงปีเลยนี่ เอามาไถวางให้กับวางหลังปีใหม่เนาะ
แม่น
ประมาณนี้แหละครับนี่ ประมาณหลังปีใหม่ครับนี่ เว้ย ขึ้นให้กูว่าดงเสือบัดนี้ ไป โอ้ย จะได้ละครับบาดนี้
มีดบ่ได้เอามาพ่อตะขอ
อ้าว
เอาเป็นความสามารถเฉพาะตัวของผู้ใบเลย
เออ
จากป่ายังไถรอบเดียวนี่แป้นเลย
ปาด พี่น้องเอ้ย บ่น่าเชื่อได้ว่าสิฮกปานนี้ ขนาดมาไถไว้แล้วครับนี่ อู้ ตาย แนม <laughs> แนมก็บ่เห็นรถบัดนี้ โอ้ ตาย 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 พี่น้องเอ้ย โว้ย เป็นจั่งใดล่ะเฮาบาดนี้ เออ เอ้ย ฮกหลายครับพี่น้องเอ้ย
ผมว่าเพิ่นได้จังซี่บ่ได้เลย
เพิ่นว่าให้เอาไปให้งัวให้ควายบ่ โอ้ย เออ ผานก็กำลังมีคมพอดีครับช่วงนี้ จัดเลย
งัวเพิ่นเลี้ยงอยู่ผู้ใบนี่
เอ้ย ว้าย คือฮกปานนี้ล่ะครับ อีพ่ออีแม่ข้อยเอ้ย บาดนี้ โอ้ อิหยังล่ะคือฮกคักแท้บาดนี้ แม่นบ่ล่ะ ระวังเด้อ ระวังท่อเจ้าเด้อ โอ้ แต่ว่าตอนี่บ่มีครับผม เพราะว่าเพิ่นผู้ใบนี่เพิ่นฮู้เบิดครับนี่ ว่าหม่องใดมีตอมีไม้ครับนี่ เหยียบอย่างเดียวเลยมื้อนี้ หญ้าซะนี่บ่ย้านครับนี่ โอ้ ไป จังซี่เลยวะ โอ้ย สิใส่บักอึนำบ่นี่ ห่วย พ่อใหญ่นายแล้วว่าสิลงบักอึครับ พันธุ์ข้าวตอกครับบาดนี้ อยู่พุ้นน่ะพันธุ์บึงกาฬครับนี่ โอ้ย ตาย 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 เบิ่งหน้างานของเพิ่นผู้ใบโลดครับมื้อนี้ เบิ่งโลดพี่น้องเอ้ย เป็นจังใดโลดล่ะนี่ คะแนวนี่ พู้น เบิ่งสิล่ะ
เดี๋ยวให้พ่อตูนลงมาบริหาร พ่อใหญ่
เอ้ย เอาลองเบิ่ง ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
โอ้ย เราเอาเลิกเลิกตัวนี้ คนว่าหญ้ามันหลาย มันใส่เลิกเลิกตัวนี้
แต่ว่าขนาดคลองแรกเด้อครับนี่ งามเนาะ ขนาดคลองแรกเด้อครับนี่ เบิ่งป่าหญ้าโลดครับพี่น้องเอ้ย จังได๋ล่ะบาดนี้ เดี๋ยวให้เพิ่นผู้ใบเพิ่นได้ที่ก่อน เพิ่นกำลังตกแต่งของเพิ่นอยู่นี่ เพิ่นสิไถมาจังได๋ มาปองใดบุล่ะ เพิ่นกำลังกันขอบมันอยู่
โอ้ เฮ็ดกับโบราณ แต่ก่อนได้ใส่รถไถฟอร์ดแล้วดึงเนาะ
ห่วย แถวนี้ บุ้ย มีแต่ป่าเด้ครับ สมัยตะกี้นี่ พากันลากลงไปลงห้วยเบิดนี่ อยู่นี่ 4 ไร่ว่าซั่นครับนี่
แม่น
4 ไร่สิเอาอันพันธุ์ข้าวตอกมาลงเลย
หรือพันธุ์ลายข้าวตอก
โอ้ แต่ว่าพื้นที่ก็สิ มันก็สิ ผู้เหลือน้ำก็สิไหลลงห้วยข่าพุ้นติครับนี่
ไหลลงห้วย มันสิปลูกได้อยู่ส่วนหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง
เพราะว่า
ลงไปล่างแฮงบ่ได้
เพราะว่าเบิ่งแล้วมันสั้นลงไปพุ้นหลายเนาะ
แม่น
มันสั้นลงไปหลายแฮงครับนี่ เออ ปาด ได้ยินแต่เสียงรถเพิ่นผู้ใบเขาเอ้ยพุ่น
อันไฮ่นี่บ่แม่นไฮ่พ่อใหญ่นายใด อันนี้เป็นไฮ่พ่อใหญ่เฒ่า เพิ่นให้เฮ็ด อย่าให้มันหก อย่าให้มันหกแล้ววะ ให้เฮ็ด ให้หลานเฮ็ดกินไปโดนๆ อย่าให้มันหก
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดว่าแต่อย่ามันหกว่าติ
อย่าให้มันหก
โอ้ย
พ่อใหญ่เฒ่าเนี่ยก็คือเป็นพี่ชายใหญ่ของแม่
เพิ่นอายุหลายแล้ว เพิ่นบ่มีคนเฮ็ดครับผม
ลาวก็ 90 แล้วเนาะ พี่ชายแม่ก็ได้ ลาว 90 เต็มปีนี้
โอ้ย พ่อใหญ่ใบเล่นอย่างคักเลยบาดนี้ <laughs> เล่นแต่ปลาย โอ้ย
ไปไงบ่เยี่ยมบ่
แนวขี้ดินมันอ่อนเนาะ มันก็แล่นจากๆ โลดแล้ว
มันลงฮอยเก่ามันได้เนาะ
แม่น
รถไถเจ้าของไถเอง แล่นลอยเลยบ่
เอ้ย แล่น
รถไถ
แล่นลอยเลยครับ เอ้ย
ไผก็ซ่างเด้อ บ่าวผู้ใบเป็นผู้บ่าวนี่บ่ให้เด้อ
ผู้บ่าวแนววัดก็เอิ้นเนาะ
เออ ผู้สาวผู้ใดสนใจผู้ใบนี่เสียใจเลยครับเด้อ พ่อใหญ่นายบ่ให้ เพราะว่าคันให้ไปแล้วก็ไปตกใกล้แล้วมันสินำหายาก เดี๋ยวเพจยูทูบเฮามันสิหานะ
อู้
เละ เอาอันตามอยู่ไหน
มีครับ มีผู้สาวมาถามหลายครับนี่ เอ้ย อู้ย โอ้ย งามหลายครับพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ปาด เอ้ย เบิ่งติล่ะ สุดยอดเลยว่ะ โอ้ ได้การ ได้การครับพี่น้อง โอ้ เฮ้ย ขี้ดินกับผู้ดีเหมาะ โอ้ย ไป เดี๋ยวสิพาติดตามเบิ่งเพิ่นผู้ใบครับมื้อนี้ โอ้ แต่ว่าเพิ่นไถเร็วแฮงเลยครับมื้อนี้ แล่นลอยเลย เดี๋ยวสิพานำคนเบิ่งเพิ่นผู้ใบครับ ช้าๆ เด้อ ช้าๆ เด้อ โอ้ ช้าๆ เด้อ ช้าๆ เด้อ เบิดพี่น้องเอ้ย เบิด อู้ ก้อนขี้ไถพงอยู่ประมาณ 50 เซนครับนี่ โอ้ย โอ้ย จวดแฮงหลายครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อู้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งโลด เบิ่งผลงานอาจารย์ใบโลดมื้อนี้ พี่น้องเอ้ย ก้อนขี้ไถพงจากๆ เลยว่ะ อู้ งามแฮง งามแฮง อู้ เอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นไงล่ะ เป็นไงพี่น้อง เป็นไง ผลงานเพิ่นผู้ใบเป็นจังได เอ้ย เดี๋ยวคืนหลังโลดครับพี่น้องเอ้ย อุ้ย คักบ่ คักบ่ ระวัง ระวัง ระวังลม ระวังลม เออ นี่ถ้าปกตินี่ โซนนี้มันต่ำเด้ครับนี่ ก็สิมีน้ำแหน่จักหน่อยครับโซนนี้ แต่ว่าปีนี้น้ำยังบ่ทันขึ้นเลยครับนี่ น้ำห้วยข่ายังบ่ทันขึ้นเลย อู้ หญ้าหลายครับ ช่วงนี้หญ้าหลาย หญ้าหลาย เอ้ย จวด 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 พี่น้อง ไปเลย เออ นี่คันช่วงใดหญ้าหลายเพิ่นผู้ใบเพิ่นก็สิฉลาดครับ นี่คือวิธีการไถของเพิ่นผู้ใบ แล้วก็สิกินอยู่ 2 ถึง 3 ผานนี่แหละครับผม เพราะว่ามันหญ้ามันหลาย หญ้าหลายแฮง โอ้ย โอ้ย เจ้าคือบ่แบ่งเคิ่งนี่ มันใหญ่โพด เออ ระวังเด้อเจ้า เออ ไป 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 เดี๋ยวติดตาม ติดตาม ติดตามไปเรื่อยๆ ครับผม โอ้ กอมาจังใดวะนี่วะ จัดเลย จัดเลย จัดไป อย่าให้เสีย อย่าให้เสียยี่ห้อฟอร์ดเฮามื้อนี้ อู้ ไปเลย ไป จวดเป็นจวดครับพี่น้อง โอ้ ระวัง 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 โอ้ย จวดเลยครับ แล่น 100 ครับ แล่น 100 ปาด พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ ความมันความห่าวครับผม เสียงรถกะห่าวครับมื้อนี้ คนกะห่าว ห่าวดีขนาดมื้อนี้ อู้ สุดยอดของเพิ่นผู้ใบอีหลีวะ โอ้ ระวัง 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 ไป เสียงห่าวขนาดครับผม รุ่นนี้สิเป็น 6600 ครับผม รุ่นท้ายใหญ่ครับนี่ เครื่องที 5 ครับคันนี้ การสิ้นเปลืองของน้ำมันก็บ่เปลืองครับ รุ่นนี้บ่เปลือง เพราะว่าเทสมาแล้วเรียบร้อยครับผม รถฟอร์ดคันนี้ เทสมาแล้วเรียบร้อยครับ น้ำมันก็ตกอยู่ประมาณชั่วโมงละ 6 ถึง 7 ลิตรครับนี่คันนี้ ประมาณ 6 ถึง 7 ลิตรครับนี่ เออ แจ๋วหลาย แจ๋วหลาย ตัดตรงเลย ตัดตรงเลยเฮา โอ้ จวดเลย จวดเลย เอ้ย ไถกะไถลงค่อยเนาะครับเนาะ เข้าท่าอยู่ดอก ไหลรวยๆ แล้วครับ ปานปล่อยเอียนลงตมแล้วเฮามื้อนี้ เล่นกับไผบ่เล่น มาเล่นกับฟอร์ดเนาะ คราวเดียวนี่ก็หูดได้ครับนี่ ลองเบิ่งติล่ะ เอ้ย โอเค เออ ป๊าด พี่น้องเอ้ย โอ้ ความฉลาดของเพิ่นนี่นี่ เพิ่นสิตัดตรงเลยนะครับบัดนี้ ตัดตรงเลย เอา ไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับเด้อ คือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ครับผม จากช่องบ่าวเมืองศรีV2 ครับ เอา เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม